เอาละครับสวัสดีครับทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Basgamer ครับวันนี้ Basgamer มีเกมเสี่ยงตายมานำเสนอแล้วมาลองเล่นเลยครับเกมนี้ต้องใช้ VR ในการเล่นเดี๋ยวมาดูกันมันจะเสี่ยงตายยังไงเกมนี้มีคนแนะนำมาให้พี่เล่นครับเขาบอกว่าถ้าพี่เล่นแล้วเนี่ยน่าจะเหมาะกับพี่มากที่สุดเพราะว่าพี่มีจิตใจแข็งกูขอเตรียมตัวก่อนไม่ได้เตรียมตัวเล่นเกมเนี้ยเตรียมตัวหนีออกจากบ้านอุ้ย
มีพัดลมด้วยฮัลโหล
เข้ามาเข้ามาเข้ามาอุ้ย โอ้ ไม่ โอเค จะดื่มชาด้วยกันใช่ไหมพี่มีแฟนแล้วนะได้โปรดน้องเนี่ยออกจากห้องพี่ไปผมรักครอบครัวนะครับเพราะนั้นเรา ว่าไงจ๊ะเป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่อยู่กับผู้ชายในห้องนี้อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าคิดมากอย่าคิดมากช่วยฉันหน่อยได้ไหมอะสอนการบ้านเหรอให้สอนการบ้านเหรอเข้าใจไหมว่าพี่มีแฟนแล้วแต่การสอนการบ้านเนี่ยก็ไม่มันก็ไม่ได้แปลกอะไรสอนการบ้านเด็กนะโอเคเดี๋ยวสอนให้เดี๋ยวสอนให้ เดี๋ยวสอนให้ มือกูก็อยู่นิ่งๆสิวะ ไม่ อย่าไอ้บัสอย่าจังไรอย่างนี้อย่าลงมาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ก่อนอยู่นี่เอื้อมถึงไหมหนูเอื้อมถึงไหมเอื้อมไม่ใช่ อ่ะมานั่งตรงนี้เดี๋ยวสอนการบ้านให้มาหาพี่มาเดี๋ยวโอ้โห <laughs> อะไรจะเด้งขนาดนั้นวะ ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบแล้วตอนนี้ยังเช้าอยู่ไม่เป็นไรหรอกพ่อแม่ไม่ว่าการจูบเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหมเหรออันนี้คือวิชาอะไรหนูฮะไม่ใช่คณิตศาสตร์แล้วนี่มันเพศศึกษาแล้วนะอะไรติดหัวหนู อะไรติดหัวไม่มันมีฝุ่นตรงนี้เยอะมีอีกคำถามหนึ่งด้วยเหรออะไรลูกมีอะไรอะไรติดหัวลุงไม่ได้โรคจิตนะลุงแค่มาสอนการบ้านแต่มันมีอะไรติดขาหนูก็ไม่รู้ดังนั้นเราพักเบรกกันก่อนดีกว่าเนาะไอ้กางเกงในเกงในโผล่เกงในโผล่ไอ้ตื่นลูก หนูตื่นลูกตื่น ตื่นลูกตื่นจับแล้วสะดุ้งซะด้วยทำการบ้านลูกกูต้องเอามือปิดไว้ให้ตื่นลูกมึงมีอารมณ์อะไรกูลูบหัวเข่ามึงเนี่ย ออกดีกว่าเป็นคนดีผมรักครอบครัวครับ
ผมมาเพื่อมาสอนเด็กนักเรียนให้เรียนรู้แล้วเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่โอ้ยกางเกงในอีกแล้วตื่นยัง
กลับด้านตื่นสิกูจะบินก็ตอนนี้ละตื่นลูกตื่นอยู่ดีๆจะเหนื่อยอย่างนี้ไม่ได้ลูกตื่นตื่นลูก
ยังง่วงอยู่เลยอ่ะกางเกงในกางเกงในกางเกงในกูเอากูมือบังไม่เป็นไรอย่ายกมึงจะยกทำไมมึงจะกูนั่งอยู่ตรงนี้กางเกงในมึงโผล่ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอฮะไหวไหมลูกต้องให้เข้าไปใกล้กว่านี้ไม่เรามาเรียนกันต่อดีกว่าเนาะ มาชายหนูมาเรียนกันต่อใช่ใช่ใช่อ่ะหิวข้าวซะงั้นว่ะ
มีป๊อกกี้เหรอ
อ้าว นึกว่าให้กูกินขอหน่อยได้ไหม ขอใช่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 ลุงขอครึ่ง มันไม่ดีนะลูกอย่างนี้มันไม่ดีนะลูกฮะเป็นไงเป็นการว่า ไม่มันคือความคิดของลุง no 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 no
อ๋อกินน้ำมันก็ดีเหมือนกันตอนเรียนนะกินน้ำมันก็โอเคอะไรวะมองอะไรใต้โต๊ะเหรอเฮ้ยเดี๋ยว อะไรแมงสาบ กูก็กลัวเหมือนกันอีกูจะมองแมงสาบหรือมองเกงในดีตอนนี้
อุ้ย
เปลี่ยนเสื้อก่อนดีไหมอ่ะได้อ่ะเดี๋ยวจัดการให้
อ๋อโอเคไม่ <laughs> เกงในไอเนี้ยหวังว่ามันจะไม่มาอีกนะฉันต้องเปลี่ยนเสื้อแล้วใช่ใช่ไปเปลี่ยนเสื้อกับลูกไปก่อนลูกไป
ไหนบอกมึงเปลี่ยนแล้วปลดตะขอเสื้อในให้หน่อย
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูหาทางปลดเสื้อในของหนู ไอ้เหี้ยเป็นไงเป็นกันเอ้าหัวใจเต้นแรงไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อนเลยโรคหัวใจหรือเปล่า เก่งในมันหายใจแรงมากตอนนี้หนูควรทำยังไงดี
อยู่ไกลๆไกลอะไรตอนนี้เดี๋ยวกูไม่ได้นอนในบ้านไอ้เหี้ย
ทำไมตัวลุงอุ่นจังเฮ้ยเดี๋ยวไม่กูไม่ได้ทำอะไร อ่ะกูเลิกแล้ว